สวัสดีนักเรียน อ่ะ คราวนี้เรามาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนไป นักเรียนยังจำได้อยู่หรือเปล่า สังคหวัตถุสี่มีอะไรบ้างฮะ สังคหวัตถุสี่ สังคหวัตถุสี่อันแรกก็คืออันที่หนึ่ง ทาน ทานคืออะไรอ่ะ ทานก็คือการให้ เรารู้ต้องรู้จักการให้สิ่งของต่อผู้ที่ยากไร้ ผู้ที่ด้อยโอกาส ผู้ที่ควรที่ได้รับความช่วยเหลือ อันที่สอง พอทานแล้วอันที่สองคืออะไร สังคหวัตถุสี่ อันที่สองก็คือปิยวาจา ปิยวาจานั่นก็คือจะต้องมีวาจาการพูดจาที่ไพเราะน่าฟัง ไม่มีคำหยาบคาย ไม่ด่า เราจะต้องพูดจาด้วยความสุภาพ พูดจาไพเราะ พูดจาน่าฟังนุ่มนวล อันที่สาม อัตถจริยา อัตถจริยานั้นก็คือการประพฤติตนทำไม ให้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่สร้างความเดือดร้อน นั่นคืออัตถจริยา อันที่สี่ก็คือสมานัตตา สมานัตตานั้นก็คือการวางตัวให้เหมาะสม อย่างเช่น การนับถือประเทศต่างๆ ว่ามีฐานะ ความเป็นอยู่มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับเราไม่ดูหมิ่นประเทศเพื่อนบ้านของเรา อ่ะ จำ สังคหวัตถุสี่มีอะไร อันที่หนึ่งก็คือทาน อันที่สองก็คือปิยวาจา อันที่สามก็คืออัตถจริยา อันที่สี่นั่นก็คือสมานัตตตา ทานก็คือการให้ ปิยวาจาก็คือการพูดจาที่เป็นมงคล พูดจาด้วยความสุภาพ พูดจาอย่างไพเราะ อันที่สามก็คืออัตถจริยา
นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาค่ะ
ก็คือการประพฤติตนให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น
ได้ยินไหมคะ
อันที่สี่ก็คือสมานัตตา คือวางตัวให้เหมาะสม
นักเรียนครูพูดได้ยินไหมคะ
ในสภาพของตัวเอง
โอเค
วางตัวเราเป็นนักเรียนเราก็ต้องเชื่อฟังนักเรียน
นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาสิบห้าข้อเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ได้ส่งวิดีโอเรื่องการเติม S E S
ต่อมาเราก็มาดูพระพุทธศาสนา
ใช่ไหม
เป็นรากฐาน
การเติม S E S
ของวัฒนธรรมไทยอย่างไร
บทข้อที่หนึ่งค่ะ ทบทวนการเติม S E S
พระพุทธศาสนาเป็นวิถีชีวิตของคนไทยผูกพันกับพระพุทธศาสนามาตั้งแต
เราจะเติม S E S ต่อเมื่อประธานเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์
่ อดีตจนถึงปัจจุบันคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนา
นะ ประธานเอกพจน์ he she it แล้วก็คำนามที่ หนึ่ง จะเติม S E S ตอนนี้กฎการเติม
ตลอดจนประเพณีกิจกรรมต่างๆที่เราจะต้องปฏิบัติ
S E S มีอยู่ว่า ข้อหนึ่ง ถ้า verb นั้นลงท้ายด้วย
ต่อการที่เราเป็นสมาชิกของ
ถ้า verb นั้นลงท้ายด้วย
พระพุทธศาสนา ความสำคัญของพระพุทธศาสนาในฐานะ
S
ที่มีความสำคัญของวิถีชีวิตไทยหรือวัฒนธรรมไทย
โอเค verb นั้นถ้าลงท้ายด้วย S S S
สามารถสรุปได้ดังนี้อันที่หนึ่ง
C H S H
ในด้านวงจรชีวิตของบุคคล
X Z ตัว Z อ่ะ แล้วก็ O
การตั้งชื่อ
ให้เติม E S อย่างเช่น go G O ลงท้ายด้วย
ในวันที่เราเก
O ก็จะเป็น
ิดโกนผม
เติม E S G O E S
บวชไฟ แต่งงานพิธีทำบุญ
G O she go
ต่ออายุพิธีงานศพเหล่านี้เป็นต้น
กฎข้อที่สองบอกว่า ถ้า verb นั้นลงท้ายด้วย
มีพิธีกรรมที่กระทำตั้งแต่เกิดจนตาย
verb นั้นลงท้ายด้วย
การกระทำตามความเชื่อทางพระพุทธศาสนา
Y ถูกต้องอย่างเช่นคำว่า
โดยการบริจาคทานรักษาศีล
อย่างเช่นคำว่า
ห้า
try
เจริญภาวนาตาม
T R
หลักคำสอนของพระพุทธศาสนา
Y try แปลว่าพยายาม She tries เป็น
ต่อมาเรามาดูอันที่สองนั่นก็คือในด้านอะไร
T R I E S She cries She tries She carries
ในด้านวงจรการเวลา
กฎข้อที่สาม
ของสังคมและชุมชน
ถ้า verb นั้นลงท้ายด้วย
พระพุทธศาสนาได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสังคม
Y แล้วหน้า Y
และชุมชน
สระมีห้าตัวคือ A
งานประเพณี
E I O และ U
และเทศกาลประจำปีต่างๆเช่นวันมาฆบูชาวันวิสา
ต้องทำไงต่อ เติม s ได้เลยอย่างเช่น he play
ขบูชา วันเข้าพรรษา
basketball
และวันออกพรรษาเหล่านี้เป็นต้น
P L A Y เติม s ได้เลย กฎข้อที่สี่คือ
ซึ่งนำมาเกี่ยวข้องกับคติทางพระพุทธศาสนา
กฎข้อที่สี่คือ
อันที่สามในด้านทางภาษา ภาษาเป็นส่วนประกอบสำคัญ
ค่ะ verb ทั่วทั่วไป
ของวัฒนธรรมไทย
ที่นอกเหนือจากกฎข้อหนึ่งข้อสองและข้อสามที่กล่าวมา
ภาษาไทยเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
ไม่เข้ากฎข้อหนึ่งสองสามนะคะ เติม
เป็นภาษาที่ไพเราะสละสลวย
เติมเขาเรียกเติม เติม s ได้เลย
สัมผัสคล้องจอง
เติม s ได้เลย เติม s ได้เลยนะ ไม่ต้องเติม
ไพเราะ
es
มีรากฐานมาจากภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต
เช่นคำว่า
เป็นภาษาทางพระพุทธศาสนา
win เนี่ย S W I N swim The boy swim
อันที่สี่ทางด้าน
every day
ศิลปะและ
อ่ะ ตอนนี้
ดนตรี
ไปดูแบบฝึกหัด เราจะมาดู
ศิลปะและดนตรีได้รับแรงบันดาลใจจากพระพุทธศาสนา
ตอนนี้ส่งคลิปไปอ่ะนักเรียนเข้าใจป่ะนะแบบฝึกหัดมันจะ
อยู่ไม่น้อยวัดเป็นศูนย์กลาง
อ่ะเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาสิบห้าข้อ
ที่ พวกเราชาวพุทธจะไป
นักเรียนเตรียมปากกาแดงขึ้นมากันหมดเลยค่ะ
ในวันสำคัญในวันหยุดในวันว่าง ไปทำบุญ ไปปล่อยนกปล่อยปลา ไปนั่งสมาธิในโบสถ์เหล่านี้
อ่ะ มีสิบห้าข้อ อ่ะเธอเธอฟังนะ
ดนตรีก็ยังถูกมา
ครูจะถามก่อนว่า
เข้ามาแทรกแซงในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
สิบห้าข้อนี้
อย่างเหมาะสม
มีข้อไหนบ้าง ที่ประธานเป็นพหูพจน์
จิตรกรรมประติมากรรมและสถาปัตยกรรมต่างๆก็ได้รับการสร้างสรรค์
พอประธานเป็นพหูพจน์นั่นหมายความว่า
ด้วยแรงบันดาลใจและแรงศรัทธาในพระพุทธศาสนา
เราจะต้องเติมอะไรที่ verb หรือเปล่า
ช่วยเป็นสื่อ
อ่าฟังคำฟังครูคำถามใหม่
ถ่ายทอดหลักธรรมให้กับ
ครูถามว่า
ประชาชนเป็นอย่างดี
ฟังนะ จากสิบห้าข้อเนี่ย
ต่อมาพระพุทธศาสนาในแง่ของเป็นเอกลักษณ์และมรดกของสังคมไทย
ประธานข้อที่ประธานเป็นพหูพจน์
ความสำคัญของพระพุทธศาสนาอีกประการหนึ่งนั่นก็คือเป็นเอกลักษณ์
มีกี่ข้อ นั่นหมายความว่าถ้าประธานเป็นพหูพจน์แล้ว
และมรดกของสังคมไทย
verb เราจะต้องเติมอะไรหรือเปล่า
สามารถแบ่งได้เป็นดังนี้ อันที่หนึ่งในแง่เอกลักษณ์
อ่ะเธอเธอตอบก่อน ถ้าประธานเป็นพหูพจน์เราต้องเติมอะไรหรือเปล่าคะ
คนไทยมีเอกลักษณ์และมีลักษณะ โดดเด่นแตกต่างกับชนชาติอื่นดังต่อไปนี
อ่ะไม่ต้องเติม หามาว่ามีข้ออะไรบ้าง
้ หนึ่งจุดหนึ่งความมีเมตตากรุณาคนไทยเป็นคนที่ขี้สงสาร
ข้อที่มัน ที่มันใช้ do อ่ะที่ไม่ต้องเติม s es ที่ verb มีข้ออะไรบ้างเธอเธอ list ไว้ก่อน
เมื่อเราเดินไป
เดี๋ยวจะมีข้อหนึ่งข้อสามข้ออะไรเงี้ยเดี๋ยวครูถามให้เวลาหนึ่งนาที
ริมถนน เราเห็น คนขอทานเราก็จะ บริจาคเงิน
ให้เวลาหนึ่งนาที
เนื่องจากนิสัยของคนไทยเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ก็ทำให้ มี ความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเรา ในตัวของเราเองที่เราเป็นคนไทย ซึ่งแตกต่างจากชาติอื่นอย่างที่เราเห็น หนึ่งจุดสอง ความเป็นคนมีใจกว้างไม่เห็นแก่ตัว เอกลักษณ์ข้อนี้เราก็ได้เห็น เมื่อรักและสงสารคนอื่นไม่อยากให้เขาได้รับทุกข์ ก็จะสละทรัพย์สินเข้าของเงินทองให้คนอื่น แบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สองจุดหนึ่งจุดสาม ความเป็นคนไม่ยึดมั่นเกินไป รู้จักวาง รู้จักปลง เดินสายกลาง นี่คือเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้ยั่งยืนเป็นทุกข์
หมดเวลาหนึ่งนาที
หาตัวตนมิได้ เรามาตัวเปล่า
อ่ะครูถาม ข้อที่
เรากลับไป
เราไม่ต้องเติมอะไรที่
เรา
verb เลยเนี่ยมีกี่ข้อ
เรา
ที่ถือว่าประธานเป็นพหูพจน์
แตก สลายเสียชีวิตไปเราก็
รวมทั้งข้อที่เป็น I ด้วยนะ
ไม่ได้เอาอะไรติดตัวไป
ทั้งหมดกี่ข้อ เท่าไหร่นะคะ
อันที่สองในแง่ของมรดกพระพุทธศาสนาเป็นมรดก
เจ็ดข้อเอาคนคนอื่นตอบกี่ข้อ
ตกทอดแต่บรรพกาล
คนอื่นคำตอบเป็นไงใครที่ได้นอกเหนือจากนี้บ้าง
มรดกทางรูปธรรมมีอะไรล่ะ
เพื่อนบอกว่ามีเจ็ดข้อใครได้มากกว่าหรือน้อยกว่าว่ามา
มรดกทางรูปธรรมก็เช่นวัด โบโบ โบโบราณสถาน วัดวาอารามสถูปเจดีย์พระพุทธรูป จิตรกรรมต่างๆฝาผนังที่เราเห็น
อ่าเพื่อนบอกมีเจ็ดข้อกี่ข้อเหรอ
สิ่งก่อสร้างอาคารบ้านเรือน
เจ็ดข้อมีข้ออะไรบ้าง เริ่ม
สิ่งเหล่านี้บ่งบอกถึงสภาพชีวิตของสังคมไทยว่าคนไทยแต่โบราณ
เดี๋ยวเดี๋ยวช้าๆก่อนค่ะ ฟังฟัง
มีความเป็นอยู่ดี
เราจะไปทีละข้อ จะบอกว่าข้อหนึ่งแล้วคุณจะตอบว่าประธานคืออะไรเนี่ยค่ะ
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว
ข้อหนึ่งประธานคืออะไร
มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจ
I โอเค อันหนึ่งข้อผ่านไป ต่อไปข้ออะไร
จึงได้สร้างโบราณสถานและโบราณวัตถุมีขนาดใหญ่โตและสวยงาม
ข้อสองประธานคือ โอเค ต่อไปข้อ
ไว้เป็นมรดกให้แก่พวกชนรุ่นหลังให้พวกเราได้เห็น
ข้อสามประธานคือ
สองจุดสอง
โอเค ต่อไปข้อ
มรดกทางนามธรรมและ
ข้ออะไรนะ
นั่นพระพุทธศาสนาได้หล่อหลอมกล่อมเกลาจิตใจของเรา
ข้อเจ็ดประธานคือ มาธาแอน
ให้เป็นคนด
เควินสองคน
ีให้
อ่ะถูกต้องต่อไปข้อ
มีความสงบ เป็นที่ยอมรับและยกย่องว่าเป็นชนชาติที่มีเอกลักษณ์พิเศษ
ยัง ยังข้ามไปหนึ่งข้อ เอาใหม่ ย้อนมา
มากกว่าชนชาติอื่น เป็นคนใจบุญสุนทาน
ข้อแปดถูกต้อง
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
ประธานคือ
โอบอ้อมอารี
ถูกต้องค่ะ people เห็นไหมเนี่ยกระโดดไปหนึ่งข้อแล้ว
มีความเป็นมิตรกับทุกคนรู้จักประสานประโยชน์
ต่อไปข้อ
ไม่นิยมความรุนแรงเข้าใจคนอื่น
สิบเอ็ดประธานคือ ถูกต้อง ต่อไปข้อ
ต่อมาเรามาดูพระพุทธศาสนากับการพัฒนาชุมชน
ประธานคือ ต่อไปข้อ
การพัฒนาชุมชนประกอบไปด้วยการพัฒนาวัตถุและพัฒนาจิตใจ
ประธานคือ โอเคอ่ะ ข้อที่เราบอกมามีข้อหนึ่ง
แม้ว่าการพัฒนาจะเป็นหน้าที่ของเราโดยตรง
สองสาม เจ็ด แปด สิบเอ็ด
และเป็นหน้าที่ของฝ่ายบ้านเมือง
สิบสามสิบสี่ verb ที่ให้มา
พระพุทธศาสนาก็มีส่วนร่วม
ต้องทำอะไรไหม ไม่ต้อง เพราะฉะนั้นข้อเหล่านี้นักเรียนเอา verb ในวงเล็บลงมาเติมในช่องว่างได้เลย
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุข ของประชาชนเพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก
ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้น ข้อหนึ่งก็จะได้เป็น I usually go to school
ประการที่หนึ่ง การพัฒนาทางด้านวัตถุ
ข้อสอง they visit us often
พระพุทธศาสนาจะเน้นในเรื่องของการพัฒนาจิตใจ
visit แปลว่าอะไร
มากกว่าการพัฒนาทางด้านวัตถุ
อ่าแปลว่าไปเยี่ยม ถ้าบวกคนน่ะ
พระพุทธศาสนาถือว่า
us จะเป็น we จะแปลว่าไปเยี่ยม แต่ถ้า visit the zoo
วัตถุเป็นสิ่งสำคัญ
visit จะแปลว่าอะไร
ดังคำสอนที่ว่าความยากจน
เราจะว่าเราจะบอกว่าไปเยี่ยมสวนสัตว์
เป็นบ่อเกิดของอาชญากรรม
ไปเที่ยว
พระสงฆ์ในพระพุทธศาสนามีบทบาท
ถ้า visit บวก สถานที่จะแปลว่าไปเที่ยว
อย่างมากในการพัฒนาทางด้านวัตถุ
แต่ถ้า บวกคนจะแปลว่าไปเยี่ยม
เสมอมาเพื่อความเหมาะสม
ต่อไปข้อสาม
แก่สมณะสาลูป
You play S ไอ้ basketball once a week
แต่ก็เป็น ผู้ริเริ่มเป็นผู้นำ
once a week สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง
ทางความคิด และ
ไปข้ออะไร
อย่างเช่นครูบาศรีวิชัยได้นำชาวบ้านไปสร้าง
ไปข้อสามข้อ ข้อเจ็ด Martin เอ้ยขอโทษ Martha Martha and Kevin
ทางขึ้นดอยสุเทพท่านเป็นผู้ริเริ
swim twice a week
่ม ชักชวนเป็น
twice แปลว่าสอง
คนคิดค้น แต่ท่านก็ไม่ได้ไปขุดดิน
twice a week คือสองครั้งในหนึ่งสัปดาห์ข้อ once
ยกหินด้วยมือของท่านเอง
คือหนึ่งครั้ง ข้อแปด English ว่า people usually
ก็ให้ชาวบ้านไป ช่วยร่วมมือกันสร้าง
people usually
อันที่สองการพัฒนาทางด้านจิตใจ
dash a lot
การพัฒนาทางด้านจิตใจเป็นภารกิจหลักของพระพุทธศาสนา
ต่อไปข้อ สิบเอ็ด We
เรื่องจิตใจเป็นเรื่องที่สำคัญ
live in the city most of the year.
ไม่ว่า พัฒนาชุมชนได้เป็นไปอย่างไรสิ่งสำคัญนั่นก็คือ
สิบสาม I bake cookies twice a month. คำว่า bake แปลว่าอะไร
ความมีวินัย ความสามัคคี
bake
และความซื่อสัตย์ ความไม่เห็นแก่ตัว
อบ
ความขยันหมั่นเพียร
ใช่ใช่ใช่เออเขาเรียกว่าอะไร
ความไม่ประมาท
bake อบขนมทำขนม bake cookie ก็คือหมายถึงว่า
ให้คำนึงถึงความจำเป็นความพอดี
คุกกี้ทำเสร็จแล้วมันต้องมีการอบใช่ไหม
ความเหมาะสม
เออ bake แปลว่าอบ
ไม่เพลิดเพลินไปกับสิ่งยั่วยุทั้งหลาย
เป็นขั้นตอนของการทำเขาเรียกว่าขนมปังคุกกี้อะไรพวกนี้ I bake bread เออคือมันก็แปลว่าฉันทำขนมปังนั่นแหละแต่ขั้นตอนการทำ
ต่อมาพระพุทธศาสนากับการจัดระเบียบทางสังคม
ใช่ไหมการอบ ต่อไป ข้อสิบสี่ Ruth
ทุกสังคมก็ต้องมีการจัดระเบียบทางสังคม
always teach me
ระเบียบในที่นี้ก็หมายถึงกฎหมายข้อบังคับจารีตประเพณี
new things ข้อตอบนี้ ที่เฉลยมาแล้วเป็นข้อที่ไม่มีปัญหาอะไรเติมไปได้เลยอ่ะตอนนี้จะมีข้อที่เหลือล่ะเริ่มจากข้ออะไร
สังคมที่ไม่มีระเบียบก็จะเกิดความ สับสนอลหม่าน
ข้อ
ถ้าผู้คนละเมิดสิทธิ
ข้อสี่ใช่ไหม
ซึ่งกันและกัน
ข้อสี่ ข้อห้า
การอยู่อย่างสงบสันติสุขก็เป็นไปไม่ได้
ข้อหก สี่ห้าหกข้อเก้า
หากไม่มีกฎหมาย
สิบแล้วก็สิบสอง
ใครโกรธก็ใครโกรธก็ไปฆ่ากัน
แล้วก็สิบ เอ็ดข้อ
ไปยิงกัน
สามสี่ห้าหกเจ็ดอ่ะมาดูเลยทีละข้อ
อยากได้ของเขาก็ไปขโมย
ว่าเติมอะไรข้อสี่ Tom
ทำให้สังคมนี้เป็นยังไง
work work
ขาดระเบียบ อยู่กันอย่าง
อยู่กฎข้อหนึ่งไหม
ไม่มีความสุข
กฎข้อหนึ่งมันเติม
อยู่กันอย่างระแวง
s c h อะไรน่ะอยู่มันลงท้ายด้วย k อยู่กฎข้อหนึ่ง
นอกจากกฎหมายจะคุ้มครองชีวิตร่างกายของเราและทรัพย์สินแล้ว
อยู่กฎข้อสองไหมลงท้ายด้วย y อ่าพอมันไม่อยู่กฎข้อสองมันก็จะไม่อยู่ข้อสามด้วย
กฎหมายก็ยังคุ้มครองเด็กเป็นพิเศษด้วย
เพราะนั้นมันจะอยู่กฎข้อ
เช่นมีกฎหมายห้ามเด็กอายุต่ำกว่ายี่สิบปีเข้าไปใน
เติมอะไรได้เลย ถูกต้องเก่งมากอ่า Tom works
สถานบันเทิงดิสโก้เทคผับบาร์
เติม s ลงไป every day
ห้ามดื่ม
ต่อไปข้อห้า
แอลกอฮอล์เบียร์เหล้า
นักเรียนครูถามใหม่นะ
เหล่านี้เป็นต้น
คำว่า
การจัดระเบียบ
คำว่า usually, sometimes,
ทางสังคม
often, never, rarely อะไรพวกเนี้ย
อย่างเช่นการจราจรก็ถือเป็นการจัดระเบียบทางสังคมประการหนึ่งที่ทำให้ผู้คนขับขี
เคยเรียนผ่านมาเคยเจอบ้างไหมเนี่ย เคยเจอไหม อ่าฟังนะฟัง
่รถยนต์บนท้องถนน
เขาเรียกว่าเป็น adverb of frequency
ระมัดระวังคนที่ ใช้ถนน
adverb of frequency คือ
ขับรถด้วยกันคนที่เดิน
adverb ที่บอกความถี่ความบ่อยของกิจกรรมนั้นๆที่ทำ
อยู่ริมถนนก็เช่นกันก็ต้องมีความระมัดระวัง
always แปลว่าเสมอเสมอหมายความว่าทำร้อยเปอร์เซ็นต์ทำทุกทุกวันเลยเช่น
คนขับรถก็ต้อง ระมัดระวังไม่ไปเฉี่ยวชนคนเดินริมถนนเหล่านี้
I always get up early เนี่ยฉันตื่นนอนเช้าทุกวันเลย อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดวันกูก็ตื่นนอนเช้าทุกวันเลยก็คือ always
ต่อมาเรามาดูซิพุทธสาวก
เข้าใจป่ะมันจะมีบอกความถี่
ศา สนิกชนตัวอย่าง
แล้ว หลังจาก always always ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เสมอมันเติม
ที่ครูให้ดู YouTube ไปพระพุทธประวัติตอนผจญมาร
s แต่อย่าตัด s off ทิ้งนะ ต่อไป always แล้วถัดมาจาก always คือความถี่น้อยลงก็คือ often often O F T E N often แปลว่าบ่อยๆ
เมื่อพระองค์ทรงนั่ง
แบบเนี้ย
สมาธิ
often แปลว่าบ่อยๆแล้วอีกคำหนึ่งคือ usually ก็แปลว่าบ่อยๆ
พญามารก็ถามพญา
เหมือนกัน
พระองค์ทรงเหยียด
แล้วถัดมาก็คือ sometimes
นิ้วชี้ลงไปยังพื้นดินและตรัสว่า
sometimes ในนี้ไม่มี S O M
ขอให้
T I M E S sometimes แปลว่าบางครั้ง
วสุน ธาราพระแม่ธรณีจงเป็นพยาน
แล้วก็จะมา rarely ข้อสิบเห็นไหม rarely
ทันใดนั้น
R A R E L Y rarely แปลว่านานๆครั้งหนึ่งเกือบจะไม่เลยเท่ากับคำว่า seldom S E L D O M seldom ในนี้ไม่มี
พระแม่ธรณีก็ผุดขึ้นจากแผ่นดินพื้นดิน ปรากฏตัว บีบมวยผมบันดาลให้มีกระแสน้ำหลากหลายมาท่วม
แล้วสุดท้ายก็จะมี
ทับพญามาร
never จะเป็น never never ก็คือ
พร้อม ทั้งกองทัพพ่ายแพ้ไปในที่สุด
ไม่เคยคือศูนย์เปอร์เซ็นต์เลย
เป็นอันว่าพญามารพร้อมทั้งกองทัพ
เช่น I
ได้พ่ายแพ้แก่พระองค์
never
โดยสิ้นเชิง
go to the market in the morning
จำได้เปล่าที่ครูให้ตอบคำถามว่าใครเอ่ย
ฉันไม่เคยไปตลาดในตอนเช้า ในชีวิตเนี่ยไม่เคยไปเลยในศูนย์เลย
ที่ผุดขึ้นจากพื้นแผ่นดิน
อันนี้คำที่เราจะใช้บ่อยๆ
คำตอบนั่นก็คือ
แต่ว่ามันไม่ได้มีแค่นี้นักเรียนมันจะมีอีกเช่น occasionally อย่างเงี้ยเป็นเป็นบางครั้งบางคราว
พระแม่ธรณีใช่ป่ะ
แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้
ในตอน ผจญมารนี้เหตุการณ์ตอนนี้ต่อมาก็ถูกจำลองเป็น
แต่ว่ามันไม่ มันไม่ได้มีแค่นี้มันมีมากกว่านี้ อ่ะตอนนี้อีคำพวกเนี้ย adverb of frequency เนี่ยนะ
พระพุทธรูปปางหนึ่งนั่นก็คือปางนั่งสมาธิ
มันจะใช้ใน
พระหัตถ์วางบนพระเพลา
present simple เนี่ยในโจทย์นี่เลย
บนตัก
เวลาใช้มันจะวางไว้หลังประธาน
ชี้ นิ้วชี้ก็ชี้ลงพื้นดินซึ่งเรียกว่า
แล้วก็หน้า verb หลังประธาน หน้า verb
ปางมารวิชัย
หลังประธานหน้า verb อ่ะไปดูตัวอย่างข้อห้ากับผสมห้าทดลอง
ที่มีให้ตอบคำถาม คำตอบนั่นก็คืออะไรปางอะไรฮะ
adverb of frequency คือคำว่า
ใช่ปางมารวิชัยหรือเปล่า
Always วางไว้หลังประธานประธานคือ
ก็เรียก ว่าปางมารวิชัยหรือ
he หน้า verb verb คือคำว่า
ปางผจญมาร ก็เรียกได้
Tell ถูกต้อง
บางแห่งก็มีภาพพระแม่ธรณ
นักเรียนมันเติม s เนี่ยนะเธอเธอห้ามไปคิดอะไรว่ามันมาเฉยๆนักเรียนว่า
ีมวยผม อยู่ด้าอยู่ใต้ฐานพระพุทธรูป
เฮ้ย always มันเติม
ให้เห็นกันอยู่ทั่วไป
s แล้วเพราะนั้น verb ตรงนี้ไม่ต้องเติม s อย่างเงี้ยผิดทันทีเลยนะ
เหตุการณ์ดังกล่าวก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้ว่า
เธอจำเสมอเลยว่า always มันเขียนของมันแบบนี้ always sometimes มันจะเติม
การที่พระพุทธเจ้าทรงผจญ มารและเอาชนะมารได้ในที่สุด
s ของมัน มันเขียนแบบนี้ เธอห้ามไปคิดว่ามันเอา
ถ้าตีตาถ้าตีความตามตัวอักษรก็ย่อมได้
s อะไรมาจากไหนทำให้ผิดไปเลยนะนักเรียน ไม่มีผลต่อ verb การเติม s es นะเพราะมันเป็นฟอร์มของมันอ่ะ
เพราะในคัมภีร์ พระพุทธศาสนายืนยันว่า มีมารจริงมีเทพจริง
เพราะนั้น เธอก็ไม่ต้องไปสนใจ always ถูกไหมเธอก็มาพิจารณาคำว่า
มารก็มีถึงห้าประเภท
he กับ tell
ถ้ามีก็แปลว่ามารในที่นี้คือ
he คนเดียว tell ต้องเติม s es อะไรตรงนี้ใช่ไหม
เทวะ ปุตตมารเทพที่เป็นมารก็ได
อันนี้ คำว่า tell อยู่กฎข้อหนึ่งไหม
้ ต่อมาพุทธประวัติในตอน
อยู่กฎข้อสองไหม
การตรัสรู้
เพราะนั้นอยู่กฎข้อ
เมื่อพระองค์ทรงออกบวช
ข้อสี่เติม
พระพุทธเจ้าก็ได้ศึกษาค้นคว้าพ้นทุกข์
s ได้เลยอ่ะต่อไปข้อหก
ทางแห่งการพ้นทุกข์
she
เป็นเวลาหกป
she help เติมอะไร
ีซึ่ง จึงได้ตรัสรู
ไปเลยนะคุณค้รูจะไม่นั่นแล้วครูจะท่องมากแล้ว
เป็นพระสัมมา สัมพุทธเจ้า
she help help เติมอะไร
ในช่วงเวลาหกปีนี้พระองค์ก็ได้
ถูกต้อง ต่อไปข้อ ข้อเก้า
ทำอะไรบ้างล่ะ
take care มีการ take care เธอจะเติม
ขั้นต่อขั้นที่หนึ่งทรงฝึก
s ตรงไหนอ่ะ
ปฏิบัติโยคะ
ถูกต้อง นักเรียนจำไว้ว่าถ้า verb มันมีสองตัว
การปฏิบัติโยคะ
เขาเรียกว่า phrasal verb verb ที่เป็นวลีคือ verb ที่มันมีคำสองคำ
จะเล่าให้ถึง
เช่น get up เนี้ย get up ที่แปลว่าตื่น
อาดาลดาบส กา มาโคจอ
take care เวลาที่เราจะเติม verb
กามะโคตละกับ
เอ้ยเราจะเติม s es เนี่ย เราจะเติมคำแรก
อุทกดาบส รามบุตร
เข้าใจ เราจะเติมคำแรกค่ะ
เจ้าชายสิทธัตถะก็ขอศึกษาเล่าเรียน
เพราะฉะนั้นอันนี้จะเติมคำว่า take ที่คำว่า take อ่ะเติมอะไร take อยู่กฎข้อหนึ่งไหม take อยู่กฎข้อหนึ่งไหม
ปฏิบัติอยู่กับพระอาจารย์ทั้งสองจวบจนความรู้ของท่านทั้งสอง
ที่
ได้สำเร็จญาณสมานบัติเจ็ดขั้น
ฮะ นักเรียน take อยู่กฎข้อหนึ่งไหมลงท้ายด้วย
จากอาดาลดาบส
s c h s ใช่ไหม
และได้ญาณสัมมาบัติขั้นที่แปดจากอุทกดาบส
ไม่ไม่อยู่เนาะ เพราะนั้นข้อสองข้อสามก็ไม่ได้เติม
ทรง
กฎข้อสี่เติม
ทราบด้วยพระองค์เองว่า
s ถูกต้องต่อไปข้อสิบ
ยังไม่ใช่ทางที่
Joe กับ Liv เติมอะไร
พ้นทุกข์ที่แท้จริง
Liv
จึงออกแสวงหาทางที่พ้นทุกข์
เติม s ต่อไปข้อไหน
โดยลำพังต่อมาไป
สิบสอง lorry lorry กับ travel เติมอะไร travel
พอต่อมาขั้นที่สองนั่นก็คือทรง บำเพ็ญตบะ
เติม s ค่ะ
บำเพ็ญตบะ
เติม s travel แปลว่า
คือการทรมานตนให้ลำบากตาม วิถีทรมานตนเองแบบ
I travel from Bangkok to Chiang Mai by train.
ต่างๆที่นักบวชชาวอินเดียนิยมทำกันและเชื่อว่าเป็น แนวทางที่พ้นทุกข์ทางหนึ่ง
To move from one place to another place อะคือ travel แปลว่า แปลว่า
เช่นการเปลือยกายตา
เป็น verb สิ เป็น verb แปลว่า
การเปลือยกายตากลมและฝน
เดิน ทาง Lori travels
ไม่กินปลาและเนื้อ
to Paris every Sunday. ลอรี่เขาเดินทาง
ยืน เขย่ง
เดินทางไปเที่ยวนั่นแหละ
เท้า
ไปปารีส
ไม่ยอมนั่ง
ทุกวันอาทิตย์ รู้จักไหมปารีสอยู่ที่ไหน
แต่นอน บนหนามแหลมคม
Paris เป็น the capital city of France
ลงไปแช่น้ำเย็นจัด
ต่อไปข้อสิบ
วันละสามเวลา
ห้า
พระองค์ทรงทรมานตน
She help help ทำไง
อย่างขมักเขม้นก็ยังไม่
เดี๋ยวนักเรียนข้อสิบห้าเนี่ยมันไปไปซ้ำกับข้ออะไรใครรู้
พบ ทางแห่ง
ขึ้นไปข้างบนเร็ว
ความพ้นทุกข์
ใช่
จึงหันมาเริ่มขั้นที่สา ม
She never help
เป็นขั้นสุดท้ายของการ
him สิบห้าก็เป็น she help มันซ้ำกันถือว่าซ้ำกันนั่นแหละ
บำเพ็ญตบะ
เออ
ขั้นที่สามนั่นก็คือทรงบำเพ็ญ
อ่ะ สิบห้าก็เป็น she help
ทุกกล
she help
กิริยา
help her
ทุกกลกิริยา
she help the kids
นั่นก็แปลว่าการกระทำที่ทำได้ยากยิ่ง
of the neighborhood neighborhood แปลว่าเพื่อน
ด้วยวิธีทรมานตนต่างๆพระองค์ทรงเล่าไว้ว่า
เพื่อนบ้าน อ่ะนักเรียนก็ตรวจแล้วให้คะแนนไว้ข้อไหนผิดก็เขียนแก้กับการเรียน
ทรงกระทำ เป็นสามขั้นตอนตามลำดับดังนี้
อันนี้คือแบบฝึกหัดที่หนึ่ง
ขั้นที่หนึ่งกัดฟัน ขั้นที่สองกั้นลมหายใจ
เดี๋ยว โอเคชื่อ
ขั้นที่สามอดอาหาร
เดี๋ยว
เมื่อพระองค์ทรงกระทำถึงขั้นนี้แล้วก็ยังไม่ตรัสรู้
เดี๋ยวครูจะส่งแบบฝึกหัดไปให้อีกนะ จะส่งแบบฝึกหัดไปให้อีกแล้วเรียนก็ทำ
จึงทรงคิดว่าไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง
เอ่อ
จึงทรงเลิกแล้วหันมาเสวยพระกยาหารอาหารดังเดิม ต่อมาขั้นตอนที่สี่ทรงบำเพ็ญเพียรทางจิตนั่นก็คือทรงคิด
รู้เรื่องที่เจ็ด
ค้นหาเหตุผล
อ่ะฟังกนก
ทางจิตใจ
สุกลวัฒน์
เหตุการณ์นี้มีอยู่ว่าเมื่อพระองค์ทรงเลิกบำเพ็ญทุกกร
สุรยุทธ์ ชุลีพร
กิริยาแล
ยานิ้สา
ว พระองค์ก็เสด็จดักฟางพระองค์ไปยังตำบล
ปิยมาศ
อุรุเวลาเสนานิคม
พัชราภา มนทิตาวรินทร์
ในตอนเช้าทรงรับข้าวมัทุปายาส
วรินทร์
จากนางสุชาดา
วารุณี
ซึ่งนำมาถวายโดยนางคิดว่าเป็นเทวดา ที่ตนบนบานขอบุตรชายไว้
ศศิธร สุภกา
หลังจากนั้นก็เสวยข้าวมัทุปายาสแล้ว
สุกัญญา
ทรงนำ เอาหญ้ากุสะ
สุวิตา
หญ้าคาแปดกำ
สุวิตา
มาปูลาดเป็นที่นั่งอาสนะ
ปุณปัน
ณโคนต้น
ค่ะเห็นแล้วปุณปัน
มหาโพธิ์พระองค์ทรงนั่ง
สุปรียา ธัญญาพร
ประทับขัดสมาธิ
ธัญญาพร เปรมฤทัย
หันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก
วรัตยา วรัตยา
หลังพิงมหาโพธิ์ต้นโพธิ์
ศศิประภา สุประโชค
ทรงเข้าสมาธิจนจิตตั้งมั่นแน่วแน่บรรลุญาณทั้งสี่
กนกพร จิราพร
และใช้ญาณทั้งสี่เป็น
จิราพร
บาทพื้นฐานพิจารณาความเป็นไปของธรรมชาติ
ธนิตา ธนิตา
และสภาวะธรรมะทั้งหลาย
ศศิวิมล
จนเกิดญาณการยังรู้ในสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริง
สรันพร สรันพร สุชานันท์ สุชานันท์
การรู้แจ้งของพระองค์
สุนิสา
สามารถสรุปเป็นขั้นๆได้ดังนี้
สุวิมล
ในยามต้น
สุวิมล
ทรงระลึกชาติได้
นภัสสร นภัสสร ปลายฟ้า
ในยามที่สอง ทรงได้ตาทิพย์มองเห็นการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลาย
ภัทธิรา สาธิตา อภิสรา
ตามผลกรรมที่ได้กระทำไว้
อภิสรา
ในยามที่สามทรงเกิดความรู้แจ้ง
ออน อรดา
ที่สามารถทำลายกิเลสให้หมดสิ้นไปได้
อารยา เกียรติกร
พระสิทธัตถะ ทรงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก
ธีรเมธ สุรทิน
ก่อนพุทธศักราช สี่สิบห้า ปี สิ่งที่พระองค์ตรัสรู้นี้นั่นก็คืออะไร
วิชากร เบญจมาศ
กระบวนการเกิดขึ้นของทุกข์และการดับทุกข์ที่เรียกว่า
รัชนก
อริยสัจสี่ได้แก
สห่ ฤทัย
ทุกข์ สมุทัย
สหฤทัย
นิโรธ มรรค
อ่ะ มีแค่นี้เดี๋ยวฟังก่อนนะเอ่อเดี๋ยวครูส่งแบบฝึกหัดไปให้อีกนะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในเวลารุ่งอรุณของคืนวันเพ็ญ
เรื่องการเติม
เดือนวิสาขะเดือนหก
เอ่อ S E S
ก่อนพุทธศักราช
ใน present simple นะแล้วก็จะมีการเขียนประโยค
สี่สิบห้าปี ต่อมา
เปลี่ยนประโยคอะ จากประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำถาม
ถึงตอนการอบรมสั่งสอน
จากประโยคบอกเล่าเป็นประโยคปฏิเสธเนี่ยนะ
หลังที่จับหลังที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้แล้ว
เดี๋ยวจะมีการอธิบายใส่เข้าไปด้วย
ก็ทรงพิจารณาสัตว์ทั้ง โลกทั้งหลาย
โอเค
ก็สั่งสอน
มีอะไรสงสัยจะถามไหมวันนี้แค่นี้ค่ะเก้าโมงสิบนาทีเหลือเวลาประมาณสิบนาที
เปรียบเทียบกับดอกบัวสามเหล่า
มีอะไรสงสัยจะถามไหมคะ
ดอกปทุมดอกอุบล และดอกบุญทลิก ที่เจริญงอกงามในน้ำสามระดับ
อ่ะบ๊ายบาย
ต่อ มาอาจารย์ก็ได้เพิ่มเป็นสี่ระดับ
See you next time.
จึงเรียกว่าดอกบัวสี่เหล่า เสด็จ เสร็จแล้วก็ตัดสินใจ พระทัยไปสั่งสอน โดยมุ่งไปที่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าก่อน หลังจากทรงทราบว่า พระอาจารย์ทั้งสองที่ นั่นก็คืออาดารดาบสและอุทกดาบส ได้ถึงแก่กรรมถึงแก่มรณภาพไปก่อนหน้านั้นแล้วเจ็ดวัน พระองค์ก็เสด็จไป อบรมสั่งสอนไปตรัสสอนธรรมจักกัปปวัตตนสูตรว่าด้วยอริยสัจสี่ สี่ประการแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า โกณฑัญญะซึ่งเป็นหัวหน้าปัญจวัคคีย์ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ทันทีที่ได้ฟังพระธรรมเทศนาจบ ได้ทูลขอบวชพระองค์ประทานอุปสมบทให้ด้วย วิธีอุปสมบทที่เรียกว่า เอหิภิกขุ ซึ่งแปลว่าเธอจงเป็นภิกษุเถิดนับเป็นพระพุทธนับเป็นพระสงฆ์สาวกรูปแรกของพระพุทธองค์ จากนั้นก็ทรงแสดงธรรมให้อีกสี่ท่านจนได้ดวงตาเห็นธรรมและทูลขอบวชเป็น ภิกษุตามลำดับแล้วทรงแสดงอนัน อนัตตลักขณสูตรซึ่งก็แปลว่า ไตรลักษณ์ซึ่งประกอบด้วยอนิจจตาทุกขตาอนัตตตา แก่ปัญจวัคคีย์จนได้บรรลุ อรหันต์เป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าก็ทรงแต่งตั้ง พระสารีบุตรและ พระโมคคัลลานะ เป็นอัครสาวกเพื่อช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาต่อไป ครูก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะ แล้วต่อไปครูก็จะทบทวน ที่ ครูให้นักเรียนได้ดู YouTube ไว้ล่วงหน้า ครูตูนนี่ก็ขอให้นักเรียนเรียนในวิชา อื่นต่อไปอย่างมีความสุข บ๊ายบายนักเรียนแล้วพบกันใหม่